สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบห้าตอนที่สิบห้านี้จะพูดกันถึงเรื่องสินและกำหนดสิบข้อที่สามสำหรับสินและกำหนดสิบข้อที่สามนี่คือสิ่งสิ่งก็เหมือนกับกำหนดสิบกำหนดสิบก็เหมือนกับสินนั่นก็หมายถึงความว่าเป็นข้อที่กล่าวถึงการมีสุเปชาจารย์ แต่สำหรับสิงข้อนี้จะเป็นยังไงก็ขอเว้นไปก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนนี้ก็มาขอเตือนกันว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกหรือว่าหนีบาปบาปคือความชั่วผลค,ความชั่วทำให้ตกนรกเป็นต้นการหนีบาปนี่ก็ย้ำกันไว้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระทศพล คือบาปทั้งหมดเราหนีไม่ได้หนีแต่บาปหยาบหยาบแต่ว่าถ้าทำได้ทุกชาติที่เกิดไปใหม่ตายจากชาตินี้แล้วหรือเกิดชาติต่อๆไปแล้วก็ตายใหม่กรรมที่ว่าต้องลงนรกเป็นต้นจะไม่มีสำหรับพวกเราทั้งหมดองค์สมเด็จพระรัมสุคตทรงยืนยัน การหนีนรกก็คือหนึ่งอย่าประมาทในชีวิตมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็จงอย่าประมาทว่าความตายของเราถ้าเรายังไม่แก่ยังไม่ตายอันนี้ไม่ถูกต้องท่านดังหลายจะเห็นว่าคนที่เกิดมาที่หลังเราตายไปก่อนเราตั้งเยอะ จะ่ด้นความตายจะเข้ามาถึงเราเมื่อไรก็ไม่แน่ท่านให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอถ้าคิดอย่างนี้ก็จะสร้างแต่ความดีเมื่อสร้างแต่ความดีสิ่งสิ่งที่พึงได้ก็คือความสุขในปัจจุบันเราสัมปรายพบความดีที่พึงปฏิบัติันดับต้นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมแลพระอริยสงฆ์เป็นการเป็นปปองกะเป็นปงเกาะป้องกันตนไม่ลงอบายภูมิและต่อไปก็ทรงสินหให้บริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจดีขึ้นก็ทรงกำหนดสิบให้บริสุทธิ์เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริสัทธ์ทั้งหลายคำว่าต้องเกิดเป็นสันนรก เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานจะไม่มีกับท่านอีกบาปอกุศลต่างๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดจะไม่มีผลทำให้ท่านปรากฏว่าต้องลงอบายภูมิในกรหมายความว่าบาปตามท่านไม่ทันต่อไปการเกิดของพวกท่านทั้งหมดจะมีมนุษย์เทวดากับพรหม แ้ะต่อไปถ้ากำลังบารมีเข้มข้นก็จะถึงนิพพานในที่สุดตอนนี้ไปก็ขอพูดเรื่องสิงข้อที่สามสำหรับสิงข้อที่สามนี่กล่าวว่ากาเมสุมิชาจาราวีรมณีซึ่งแปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นในการบริโภคก,กามาคุณนอกเหนือจากสามีและพัญญาของบุนคคลอื่น นอกเหนือจากสามีพัญญาของตอนเองนะเราจะไม่ไปยุ่งกับสามีหรือพัญญาของคนอื่นเป็นอันขาดสำหรับสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธิริษัทถ้าท่านทำได้สิ่งก็ดีธรรมะก็ดีที่องค์สมเด็จพระชินาสีบรมศาส,สดาสมมาพุทธเจ้าทรงตรัส ไม่ใช่หวังผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียวทั้งศีลและธรรมถ้าปฏิบัติได้จะมีผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปใน่นกมหมายความจะมีผลต่เริ่มปฏิบัติแต่เวนแรกจิตใจเริ่มเป็นสุขว่าเรามีโอกาสเว้นความชั่วได้ข้อใดข้อหนึ่งสำหรับข้อกาเมนิบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจะว่ากันถึงโทษในอบายภูมิจะว่าหนักก็ไม่หนักจะว่าเบาก็ไม่ได้แต่ความจริงยังตกนรกขั้นเบาเฉพาะข้อนี้นะถ้าไม่มีข้ออื่นเจือปนตกนรกแค่สิมพีนรกเขาเรียกนรกต้นนิวไม่หนักนัก ถ้าได้ว่าโทษในชาติปัจจุบันที่บรรดาท่านุทธบริษัทถ้าไปยุ่งกับพัญยาและสามีคนอื่นมีโทษถึงประหารชีวิตถ้าบรรดาท่านนั้นหลายผู้รับฟังจะถามว่าเอากฎหมายที่ไหนมาอ้างกันมีโทษเป็นชูส้สามีพัญยาเขาคนอื่นมีโทษประหารชีวิต เห็นจะเป็นกฎหมายของวัดท่าสุงกรมังบางทีบางอไมันก็อาจจะสงสัยอย่างนี้ได้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเต่ความจริงกฎหมายของวัดท่าสูงทรไม่ปรับโทษเลยไม่ว่าใครทำละเมิดสิขาบทของศีลได้กระบทสิบข้อใดข้อหนึ่งก็ตามวัดท่าสุงทรนี่ไม่ปรับโทษใครทั้งหมด เท่าไรเพราะไม่มีกฎหมายจะปรับมีแต่ธรรมะ,ะวินัยที่นี้อาตมากล่าวว่ามีโทษถ้าประหารชีวิตน่ะเป็นกันมาแล้วก็เป็นว่าเจ้าของเขาสามีก็ดีหรือพันยาก็ดีผู้เป็นเจ้าของสามีและพันยาที่ท่านเข้าไปละเมิดเขามีความโกรธ ท่านผู้ระมัดมีโทษถึงระหาชีวิตคือถูกฆ่าตายมานับรายไม่ทวนท่านพูดถึงกฎหมายของบ้านเมืองท่านเขียนว่าอย่างไงอาตมาไม่ทราบท่านผู้เิีากภา,าษาท่านตัดสินว่าอย่างไงธาตมาก,ก็ไม่ทราบแต่ว่าเจ้าของเขาตัดสินนี่หนักมากบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าหากว่าเราได้เบิกการที่สอง ถ้าเราเป็นคนเจ้าชู้แบบนั้นเขายังจับไม่ได้ใจเราก็ไม่มีความสุขเพราะเจอสามีและพัญญาของเขาเมื่อไรจิตใจก็เริ่มไม่สมบายใจถ้าเขาพูดเรื่องอย่างนี้ปรารกทนเรื่องคนอื่นเราก็สะดุ้งไม่ได้ทางนี้เพราะอะไรพูะเราเป็นคนผิด คิดชั่วแล้วก็ทำชั่วต้องพยายามเอาตัวออกห่างมาเสมอถ้าเยว่ากันตามภาษาพระบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อก็หนักไปมากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทภาษาพระถือว่าการร่วมรักนนในด้าน,น,นกามารมไม่มีจุดหมายปลายทางแห่งความเป็นสุขเลย มีแต่เรื่องเป็นทุกข์ทั้งหมดสิ่งที่ตนเห็นว่าดีคือร่างกายมันก็เต็มไปด้วยความสุขโปรโกโสโรกและในที่สุดรูบโฉมโนมพันธ์ที่ผ่องใสก็เหี่ยวแห้งลงไปทุกวันทุกวัน <c oughs> ในที่สุดความแก่เข้ามาถึงความต้องการที่เราวาดไว้มันก็สลายตัว ดอกไม้เหี่ยวไม่มีใครต้องการย่าข้อนี้ฉันใดร่างกายของคนก็นไม่กันทันลากเวลาราก,กานละสมัยผู้คนต้องการก็ไม่มี <c oughs> เราที่แตเกียรแต่กายเสี่ยงชีวิตคิดว่าถ้าเจ้าของเขายังจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าจับได้ยอมตายทั้งทั้งที่เขาจับไม่ได้ เราก็หมดอะไรในร่างกายนั้นแล้ว <c oughs> ท่านี้เพราะอะไรเพราะสิ่งสดใสที่ต้องการไห้ปรารถนาไหวมาเศร้าหมองลงไปแต่พูดตามภาษาพระในบรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ขัดคอชาวบ้านเพราะว่าท่านหลายเรื่องที่ยังมีความต้องการอยู่อย่างเห็นว่าดี แต่คอยดีประเภทแบบปลอดภัยอย่าเสี่ยงอันตรายเกินไปเพราะสิ่งที่ได้มามีความมีระการสัมผัสนิดหน่อยแล้วก็จากกันไปความอิ่มเอ,อิบทางกายมันก็ไม่มีจะมีบ้างกับความอิ่มเอ,อิบทางจิตใจก็ไม่มากมายอะไรนัก <c oughs> ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่ก็เกิดการเบื่อหน่าย ความจริงเรื่องการเสพกามารมณ์ในสามีและพัญญาเขาบอกคนอื่นไม่มีอารมณ์เป็นสุขมันจะเป็นสุขชั่วขณะจิตเดียวหลังจากนั้นเราเกรงเขาจะจับไดถ้ถ้ามีอารมณ์ใจประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าบุคคลอื่นใดเขารู้นิสัยใจคอของเรา รู้จริยาที่เราทำเข้าเมื่อ,อไรเมื่อนั้นะบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้งหลเราเองก็จะเป็นที่รังเกียจเขาคนทั่งหลายไม่มีใครก็ปรารถนาอยากจะคบหาสมาคมด้วยทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไว้ใจไม่ได้ให้เป็นเพื่อนดบ้านไม่ได้พยายามตีท้ายครูอยู่เสมอ และสิ่งที่จะมาถึงข้างหน้าคือศักดิ์ศรีสามไปความตายจะเข้ามาถึงนี่ว่ากนัน้งโทษกรรมในชาติปัจจุบันสำหรับในชาติสัมปรายพภพอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสงสัยว่าการตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดอาตมาขอ,อยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ตามคำยืนยันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าตายแล้วเกิดจริงนรกมีจริงเปรตอสุรกายมีจริงสัตว์ดระหลาไม่ต้องพูดกันเห็นอยู่แล้วเวรรวันนึกพมโลกก็มีจริงราณิพายก็มีจริงถ้าอยากจะถามว่า ที่พูดอย่างนี้พูดตามตำราใช่ไหมก็ต้องขอยอมรับว่าพูดตามตำราจริงและก็ได้บัตรปฏิบัติตามตำราแล้วแล้วก็เห็นจริงพบจริงตามตำรานั้นก่อนจะได้อ่านตำราสมัยเป็นเด็กตายครั้งแรกก็สามารถจะไปนรกได้แบบสบายสบาย ต้องการเห็นเรวรรค์ต้องการเห็นพรทมโลกก็เห็นได้ทั้งหมดคนที่ทำความดีเสวยผลความดีแบบไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุสิบปีเสษคนที่ทำความชั่วตกนรกขุมไหนมีโทษมีทุกข์มีโทษเป็นเรืการใดมีทุกขเวทนาขนาดไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุสิบปีเสษ ยิงกล้ายืนยันตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบระมโลกเาธิและก็ในปัจจุบันนี้คนในประเทศไทยนับแสนเขาสามารถท่องเที่ยวไปในแดนต่างๆได้และคนไทยที่อยู่ต่างประเทศฝรั่งที่อยาต่างประเทศแม้แต่พม่าได้จีนเขาก็สามารถไปกันได้ คนไทยที่อดตัวว่านับถือพระพุทธศาสนาบางท่านยังจะสงสัยอยู่อีกก็แปลกใจเหมือนกันว่าทําไมจะได้เป็นอย่างนั้นถ้าพูดว่าการปฏิบัติปฏิบัติอย่างนี้มีคนสงสัยถ้าคนธรรมดาสงสัยไม่เป็นไรคนผิดธรรมดาสงสัย ว่าทำไมปฏิบัติกันแบบไหนไม่เห็นมีแบบฉบับที่ไหนเป็นการกระทํานอกเหนือพระพุทธศาสนาเคยได้ยินมาบ่อยบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ขอต่อเส้นในที่นี้เลยเพราะว่าเทพอันนี้จะยืนยันปรป็นการทรงตัวอยู่ไม่ลบละจะพูดกันดีวัดท่าทรงทุกวัน ว่าการปฏิบัติในพระพุทธศาสนานะั่นนะได้โปรดอย่างงมเฉพาะเข็มเล่มเดียวหรือจะมองดูเฉพาะหนังสือจุดเดียวแต่ความจริงศึกษากันมาแล้วนะในหลักสูตรต้องทำโทก็มีสุขวิปัสสโกเตวิโชชราพิญโยปฏิสัยมิทัปโตอย่างนี้ศึกษากันมาแล้ว แล้วทำไมไม่ลองทำบ้างการเรียนตำราทำกับข้าวแล้วทำขนมอ่านเฉพาะตำราแล้วก็ไม่เชื่อตำราให้ครบถ้วนชอบใจอย่างใดก็ทำก็อ่านเฉพาะอย่างนั้นสิ่งนอกเหนือจากนั้นอ่านแลว้วก็ทิ้งไปไม่สนใจและก็ไม่ลองปฏิบัติทั้งสี่ระการ แล้วท่านจะรู้กันได้ยังไงจะเห็นกันได้ยังไงร,รวมความว่าเป็นการอา่านหนังสือหลอกตัวเองเท่านั้นความจริงการปฏิบัติพ่ะรู้ชาตินี้ชาติหน้าตายแล้วเกิดทำไมเกิดเป็นการปฏิบัติไม่ทีไม่ไมยากใช้เวลาอย่างมากเพียงสามวันวันสามวันนี้เขาถือว่า ทื่อมากแล้วนะเจ็บบอกว่าเลวมากก็เกรงใจใช้สับว่าทื่อมากแล้วหาความคมไม่ได้แล้วแค่สามบันก็สามารถทำกันได้ในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเทจา้าดำรงอยู่สมัยนั้นคนนี้ไม่เคยพบองค์สมเด็จพระรมครูเลย เพียงแค่ฟังเทศจบเดียวเขาได้กันเป็นแถวเพราะว่าทานอภัยถึอเขารับอย่าเข้าฌานหลับตาเพลินเกินไปมองอะไรมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้รอบตัวเท่านี้ท่านย่าไม่สงสัยผลของการไปพูติปฏิบัติแบบวิชาสามและปิญญาหกมันเป็นของไม่ยากสำหรับคนดี แต่คนที่ไม่สามารถจะมีวิชานี้ได้่เก็สงสัยเหมือนกันกรวมความว่าถ้าตายแจความเป็นมนุษย์เออโทษกาเมสุมิชาจารย์เขาก็ให้ไปขึ้นตอนยิ้วสนุกสนานดีมากาเคยไปเยืนชมไอ้เจ้าหนามยิ้วมันก็เหมือนกับสปริงพุ่งตัวมาได้ท่านว่ายาวสิหองคุลีก็ยังไม่ทราบว่าองคุลีของไข่ พอไปยืนดูใกล้ๆน้มยิ้มมันจะยาวกก่าตัวระอ,อัตมาเองมันยาวมากที่แรกมันก็ลูติดนิดเดียวพอมีคนตต่ขึ้นไปมันก็พุ่งพรวดทะลุหลังข้างล่างทานหลออกมาถูกสุนัขหมานรกไม่ใช่หมาธรรมาดาตัวใหญ่มากกัดแล้วก็กินเนื้อขึ้นสูงขึ้นไปมีแรงกาตัวใหญ่จิกกัดกิน ีหล่นลงมาหมากัดกินและถูนนิวานเอาหอกเสียบพุ่งขึ้นไปใหม่ก็รวมความมาโทษทันในชาติหน้าารแรงเหลือเกินอย่าทำกันเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้มาว่ากันถึงคุนถ้าเราเว้นข้อาการเบรสุมิชาจานี้ได้เรารักเฉพาะปัญญาและสามีของเรารักแต่งการมารณมนะ ร่วมรักมีความสุขได้ได้กลามารมณ์มเฉพาะสามีและพัญญาของเราในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านจะมองเห็นความสุขความสุขในบ้านจะเกิดขึ้นกลรวความว่าต่างคนต่างไม่วางใจซึ่งกันและกันความรักความสามัคคีมันก็เกิดในบ้านจะเหมือนสวรรค์มีแต่ความสุข การขัดคอ,อกันเรื่องอื่นไม่หนักนะักทะเลาะกันเรื่องการเงินกันทองประเดี๋ยก็เลิกได้ขัดคอก็ได้เหตุผลบางรายการเดี๋ยวก็เลิกได้แต่เมื่อถ้าขัดใจกัเรื่องชู้สาวนี่บรรดาแต่พุทธบริษัทขัดใจกัเรื่องการนอกใจนี่เป็นผีเส้นไหล เมมองดูเรื่องการไม่ขัดใจกันเจอหน้ากันก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างก็มีความสุขการปราศนาในความรักจะจืดจางไปบ้างก็อยู่ในขั้นเห็นใจซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าอย่างงดเว้นบ้างจะขาดไปบ้างแต่ไม่นอกใจก็ไม่เป็นไรพ่อบ้านแม่บายก็ยังมีแต่าการชุ่มชื่น นี่เรียกว่าความสุขในบ้านบ้านเป็นสวรรค์เห็นได้ชัดและถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทไปคบหาสมาคมกับคนอื่นไม่ว่าใครทั้งนั้นที่เราคิดว่าเราไม่เจ้าชู้เราไม่เน่าใจสามีระพัญญาเป็นคนที่มีความรักสามีระปัญญาซื่อตรงก็ซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก็แปลว่าครอบครัวนี้จะถือเป็นครอบครัวที่ชาวบ้านเชิดหน้าชูตายกย่องสรรเสริญเพราะความเป็นอยู่เป็นสุขจะไปที่ไหนก็มีคนชอบคบค้าสมาคมด้วยเพราะว่าใครใครเขารักคนนี้ไม่นอกใจสามีและพัญญาแต่คนใดที่นอกใจสามีและพัญญาถ้าฝ่ายชายไปบ้านใคร จ้าของบ้านนั้นเขาก็ไว้ใจไม่ได้ดีไม่ดีย่องไปเจ้าชู้กับเมียเขาหรือเจ้าชู้กับลูกสาวของเขาอันตรายมันก็มีเขาก็เกรียดถ้าฝ่ายสตรีเอาไปฝ่ายพัญญาเจ้าของบ้านก็ไม่ไว้วางใจว่าคนนี้แกไม่เลือกไปว่าใครเป็นใคร ดีไม่ดีจะไปย่องมาแย่งสามีฉินเข้าวก็ได้ความไว้วางใจก็ไม่เกิดขึ้นในเมื่อเขาไม่ไว้วางใจในเราความสนิทสนมมันก็ไม่มีจะมีบ้างก็เป็นการยิ้มบางหน้าทานั้นเองที่แท้จริงๆในใจมีความรังเกียจนี่นระบรรดาเทพปุศุสัตว์ในเมื่อในเมื่อเขารังเกียจเราเราจะมีความสุขหรือความทุกข ความยากลำบากพวกก็เกิดขึ้นกับเรานนนอกจากนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราจะไปที่ไหนคนไว้ใจไม่มีแล้วก็มีแต่ความทุกข์ถ้าเกิดคายแครนเย็บสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาถ้าปรารถนาการช่วยเหลือของเพื่อนบ้าน้ดยกันก็ยากเหลือเกินไม่มีใครเขาอยากให้เพราะเราเป็นคนเจ้าชู้มากเกินไป น่ว่ากันทึงความสุขและความทุกข์ในชาติปัจจุบันสมปรายพบสำหรับคนเว้นใจในการนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นสวรรค์นแน่ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะทรงอารมณ์อย่างนี้ได้มีความรักเฉพาะในด้านกามารมณ์เฉพาะสามีและปัญญาเขาตนอื่นสินทุกข้อที่บอกมาแล้วว่ามีธรรมะสิงอยู่ทั้งหมด การปฏิบัติศีลไม่ใช่ประขาดธ,ธรรมะธรรมะที่ต้องสิงใจในสิงข้อที่สามก็คือหนึ่งไม่ตาความรักสองกรุณาความสงสารสามสันโดษยินดีเฉพาะสามีและพัญญาของตนเท่านั้นยินดีในแน่งการมารมนะเห็นคนสวยเห็นคนปฏิบัติดียนี่เขาไม่ห้าม จะชมคนอื่นได้แต่ชมเบาๆอย่าให้พ่อบ้านแม่บ้านได้ยินบ่อยเกินไปปพระเดี๋ยวกำลังใจจะตกชมใครก็ชมได้แต่จะลืมหันไม่ชมในบ้านถ้าทมผู้หญิงนอกบ้านก็พูดไปพูดมากระวกว่าถึงก็อะไรก็ดีก็ยังสู้แม่บ้านเราไม่ได้แม่บ้านเราของเรามีความละเอียดอ่อนดีกว่านี้มาก ถ้าท่านฝ่ายหญิงจะชมผู้ชายนอกบ้านก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันอย่างนี้มันก็มีความสุขเป็นของไม่อยากถ้ารู้จักเอาใจซึ่งกันและกันนี่เรียกว่ามีศีลทุกข้อมีธรรมะควบข้อนี้ก็มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารและก็สันโดษย,ยินดีเพราะสาม,มีและพันยาของตนเองเท่านั้น ที่ว่ามีเมตตาความรักก็หมายความรักตัวเราด้วยรักสามีและพัญญาของเราด้วยแล้วรักจิตใจเขาบู้คนอื่นด้วยถ้าเราจะไปละเมิดสามีและพัญญาเขาบู้คนอื่นเราก็ต้องดูใจเราว่าคนอื่นมาทำกับเราอย่างนั้นเราชอบไหมก็ต้องตอบได้เลยว่าเราไม่ชอบในเมื่อเราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบ เราก็รักเขาแล้วก็รักตัวเราเราไม่อยากเสี่ยงให้มันเสียจนเกินไปแล้วก็รักสามีและพัญยาของเราด้วยคิดว่าถ้าเราไปทําอย่างนั้นสามีและพัญยาของเราที่อยู่ทางบ้านเธอมีความซื่อสัตย์สุจริตในเราถ้าเราไปทําแบบนั้นเข้าเธอจะช้าใจขนาดไหนนี่เรียกว่ีรักสามีและพัญยา ต่อมาก็รักตัวเราเองเมื่อเราเป็นอาการอย่างนั้นเรามีความเมตตายอย่างนั้นความเมตตาก็เข้ามาถึงเราเราก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายไม่ต้องเป็นบุคคลที่บุคคลนั่งไหลเขับมานามว่าเป็นคนเลวสองกรุณาความสงสารอันดับแรกก็สงสารตัวเองว่าการมารมไม่ใช่ของอิ่มเหมือนอาหาร ไม่มีความจำเป็นนักบ้านของเราก็มีแล้วสงสารสามีหรือพัญญาว่าจะต้องช้ำใจเราไม่ทำตามนั้นสงสารเพื่อนบ้านและบุคคลที่เราจะกระทำว่าเขาต้องมาเสี่ยงถึงความเสียหายจากเราผู้เดียวพวกเราเป็นผู้กระทำในเมื่อการอย่างนี้มีขึ้นความชอกช้ำในใจก็ไม่มีด้วยกันทั้งหมดทุกฝ่าย ทั้งนี้ก็มาจากประโยชน์คือคุณสมบัติของสันโดษคือมีความยินดีเฉพาะสามีและพัญญานี่ระบรรดาท่างพุทธบริษัททั้งหลายโดยโทุนนาการประพฤติชั่วในข้อการมีมีโทษเป็นไปการใดการพูดมานี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาจำกัดจะพูดเอาละเอียดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยช่วยกันคิด ถ้าเราทำความดีครอบสาวกสาวกองคองสมเด็จพระธรรมาส,สามิตรถ้าเราเว้นได้จะมีประโยชน์ขนาดไหนความสุขกายสุขใจจะมีทั้งเราและสามีพัญญาของเราด้วยและสามีและพัญญาเขาบุคคลอื่นด้วยบุทธิดาของบุคคลอื่นด้วยบรทิดานของเราด้วยต่างคนต่างช่วยกันมีความสุขต่างคนต่างช่วยกันมีความชื่นใจ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายความจริงก็ไม่เห็นจะมีอะไรยากสำเด็จว่าผู้มีพระภาคพระเดชทรงห้ามที่เลยตนเพียงแนะนําว่าอย่าทำนะมันจะผิดใจกันเท่านั้นผิดใจคนอื่นไม่เป็นไรหลบได้แต่ว่าผิดใจคนในบ้านที่บรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายอันตรายมันเยอะ ดีไม่ดีไม่ทราบว่ามีโตมาถึงตัวเราเมื่อไรก็มีหลายรายที่นิ้วมือขาดไปไร้ประโยชน์ในการใช้นิ้วมือทางนี้เพราะรอะไรเพราะว่าเจ้าของเดิมตัดนิ้วมือทิ้งไปเพราะว่าเจ้านิ้วมือจังไรแบบนั้นมันไปใช้ที่อื่นไม่ได้ใช้ที่บ้านกรังความมาโทษทันมะเพศนี้ไส้มาจากอะไรมาจากขายกวานสันโดษ ยินดีนอกบ้านใช้ไม่ได้ขาดเมตตาความรักขาดกุณาความสงสารยกรนขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านหวังจะทรงสิงข้อนี้ให้บริสุทธิ์พลองก็ต้องเอารมณ์ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าหนึ่งเมตตาความรักรักตัวเรารักพัญญาสามีของเรารักคนอื่น กรุณาความสงสารสงสารตัวเราสงสารสาม,มีและพัญญาของเราสงสารคนอื่นและกระสันโดดจำกัดความรักในประเภทนี้เฉพาะพัญญาและสาม,มีของเราเท่านี้เถบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทุกท่านจะมีแต่ความสุขหันษาไม่มีความต้องสะเทือนใจเดือดร้อนใจรัฐประการนี้จะไม่มีต่อไป แ้ท่านนั้นหลายยเป็นที่รักขขงบุคคลทั้งหลายเป็นที่เคารพขขมบุคคลทั่วไปอาระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเวลาพอดีขอเลิกเท่านี้ขอลาก,ก่อนของความสุขสวัสิิ์วิพัฒนาะบงคคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเด่บรนดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี